เท่าไหร่แล้วน้องมีเงินเท่าไหร่แล้ว มีเงินเท่าไหร่แล้วน้องชาย
อะไรนะพี่
มีเงินเท่าไหร่แล้ว
เงินในบัญชีตอนนี้ผมมีอยู่สองหมื่นสองพันสองร้อยบาท
เออหาเก็บร้อยซื้อร้อยยี่สิบโลปล่อยวันละหมื่นเลยแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งก็เอาไปเถอะ
เอ้ามันจะมีคนเช่าเหรอพี่
มีธุรกิจนี้แหละสีขาว
ร้อยยี่สิบโล
ใช่
โอเคผมมีหนึ่งคันด้วย
แค่นั้นแหละก็โพสเลยหมื่นหนึ่ง
แล้วถ้า แล้วถ้าผมให้เขาเช่าผมเอาอะไรฟาร์มอ่ะพี่
ก็ไม่รู้อ่ะเหมือนพี่ไงก็เดินโตเต๋ก็วันละหมื่นก็ยังดีไงไม่ต้องฟาร์ม
โอเค โอเคพี่
ติดรถเข้าไปไงเหมือนพี่อ่ะ คนจะเป็นนักหัวธุรกิจอ่ะเราต้องแบบไม่ต้องแบบขับรถยังไงก็ได้
เฮ้ย
นั่นแหละนั่งรถยังไงก็ได้อาศัยรถเข้าไปแต่ที่จริงเขาไม่รู้หรอกว่าเราทำธุรกิจอะไรถูกปะ
ถูก
รู้หน้าไม่รู้ใจ
เฮ้ย เชี่ยรู้หน้าไม่รู้หลัง
เชี่ยรู้หลังไม่รู้จ้า
อันนี้แหละใครใครจะมาเช่ารถเดี๋ยวเขามาที่แลนด์น้ำตาลอยู่แล้วแหละเฮ้ย เสี่ยต๊อด
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะปล่อยห้าร้อยโลอ่ะ สอนรามเหรอ
เฮ้ยผมผมก็เชียร์แล้วพี่ผมยัง
กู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 
ปะ
มึงมีแล้วเหรอมึงไม่ปล่อยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยปล่อยห้าร้อยโลด็อกเตอร์สอนราม
มีมีคนวิทย์มาบ้างมีคนวิทย์มาป่ะ
พึบพึบตืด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 เนี่ย
อันนี้แย่งธุรกิจกูอีกแล้ว เค รถบัส มีคนใช้เรือดำน้ำบักอยู่นะครับเอาไปเก็บเบิกใหม่ด้วย
เต็มเลย
ฮัลโหล ใครก็ได้พาไปจกปูนนี่
เออเพื่อนเดี๋ยวกูพาไปแป๊บนึงแป๊บนึง
รามมีรถปะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
ฮัลโหล ฮัลโหลครับอะไรนะ
นี่คนจะเช่าเหรอ
เออปล่อยห้าห้าสิบเคต่อวันครับทำสัญญาที่สภา
อือหือ มันเอาทุกอย่างไว้ไอ้นี่
อ่าโอเคครับถามก่อนก็ได้ เอาก็กูก็มันก็แบ่งกันรวยไงเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
สนครับเรทไงบ้างห้าสิบเค
เอาสัญญากูดีเนี่ยเอาสัญญากูปะ
สัญญามึงเป็นไงอะเพื่อน อ่ะพูดมาดิสัญญามึงอะ
มีคนมาเช่าเยอะเพื่อนกูตอบเขาอยู่ สัญญากูก็แบบว่าสมมุติห้าสิบเควันนี้ใช่ไหมนะอ่ะสมมติอ่ะเราเช่าตอนห้าทุ่มก็ให้พรุ่งนี้เขามาส่งตอนห้าทุ่ม ให้เลทเขาสองชั่วโมง
ฮัลโหลครับ อ่าโอเคเอออยู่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 ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อรถต่อ เดินดำเดินดำโอเคโอเคไปต่อไปดูรถ
โอ้โห
เดี๋ยว
ออกเร็ว
เดี๋ยวเอาเอาช่างเอาช่างสิบล้อไปด้วยตัวดูตัวดูรถเนี่ยมันจะมันจะได้รู้ว่าเขารถชนหนักพลิกคว่ำจนจมน้ำมาจมน้ำมาหรือเปล่า
เออเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
โอเคโอเคเพื่อนเปิดฝากระโปรงดูเลย มันชนหนักพลิกคว่ำพลิกพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่าเนี่ย เม็ดอักเดิมหรือเปล่าจากโรงงาน
เออไอ้ตอสเอ้ยไอ้ก๊อตชอบตัดหน้าไอ้เหี้ยเอาธุรกิจกูไปยัดแม่ อู้ วันละแสนไอ้เหี้ยถึงกูไม่ได้เช่านะกูขายก็ได้ไอ้เหี้ยล้านหกเนี่ยยังไงก็ออก จริง เขาไปใช้เป็นของแก๊งกันไหนยังเงินล้านหกแก๊งใหญ่เขามองไปเศษเงินอยู่แล้วดีกว่าเขาไปซื้อมือหนึ่งแต่งเต็มถูกป่ะ เออ
ต่อครับ
ครับ
คนอ่าคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าเจอเจอกันฝั่งโน้นมามาฝั่งนี้หน่อย ไหนคันไหนคันไหนคันไหนขอดูหน่อยคันไหนคันไหนคันไหน
แดงดำครับแดงดำ
ไหนขอลองหน่อยครับ
จูนอย่างเดียวนะ
อ่าอ่า
พี่ป่ะ พี่ซื้อหรือพี่ขายอ่ะพี่บ่าว
มา
ขายรอแหละ
ขายอะไร อ้าว พี่แท็ก ยี่สิบเก้าคิวพี่
เดี๋ยวก็ดูดิ จดลิขสิทธิ์เลยเนี่ยโอ้โหแดงดำด้วย โอ้ยมือหนึ่งมือสองครับเนี่ย
อ๋อมือ
อ่าช่างช่างช่างลอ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 งขับเลยครับ
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ปีปีไหนเนี่ยปีสองพันเก้าหรอ ราคาตกนะเนี่ยน่าจะประมาณล้านล้านสี่ล้านห้า
โอ้โหล้านสี่
เฮียไอ้ไอ้คอสแรงกว่ารถกูอีกไอ้เฮียจูนมาเนี่ย
รออะไรอ่ะมันจูนมาไง
เออแรงกว่ารถกูอีกรถกูอย่างกระเต่าเลยยังมีคนเช่าเลย ไอ้เฮียนี่แรงที่หายเลย
<laughs>
จริงของกูแป้งไปไม่ออกเลย ตอนเดิมๆไอ้เฮียนี่แรงอยู่ มีแต่ด้วย ไอ้เฮียเฮ้ย อะไรซิ่งไอ้เฮียแรงที่หายเลย ดูดิ
หนึ่งจุดหกห้าพอไหววะเพื่อนคันนี้
ล้านหกพอล้านหกพอเก็บห้าหมื่นไว้เดี๋ยวกูต่อให้เอาห้าหมื่นมาให้กูถ้าจะซื้ออย่างนั้น
เอามึงต่อมึงต่อมึงต่อให้กูมึงเอามึงต่อให้กู
เสีย โอเค นี่ไงนี่ไงรถซิ่ง ล้านหกล้านหกขอขอล้านหกไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูไม่มีรถด้วย
ได้น้องชายพี่
อ้าวเหรอน้อง
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่ชาย
ถ้าถ้าซีถ้า ซี แปดอย่างเงี้ยถ้า ซี แปดอย่างเงี้ยเขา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 เช่าได้ป่าวะ
ซี แปด ให้เขาเช่าเหรอครับมันจะมีใครเช่าไปทำอะไรอะพี่นอกจาก
งานดำไงงานดำไง
ซี แปด วันละสามหมื่นสี่หมื่นก็โอเคนะพี่ลองถามดู
สามหมื่นนะโอเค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 รู้เรื่อง
สามหมื่นก็โอเคครับ โอเคครับ
ครับผมครับผม
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับไม่เป็นไรมากเนาะ
แหมอารมณ์ดีนะ <laughs> เลิกครับไม่เป็นไรมากเนาะ เอ้ยเพื่อนกูอารมณ์ดีแบบนี้กูก็มีความสุขเว้ย
เนี่ยมาละ เออพี่ชายพี่ชายล้านหกได้ปะ
ขอย
มันก็ราคาเนี้ยมือสองอ่ะได้ปะพี่ชายผม
ได้ไหมนะ
หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดเต็มที่แล้ว
โอ้ล้านหกเถอะจริงๆ
หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดนี่ผมลดให้เลยเนี่ย
โอ้ยอันนี้ได้เงินก้อนเลยนะไม่มีผ่อนไม่มีอะไรด้วยอีกอย่าง
ไม่เงินก้อนผมมามีอยู่แล้ววันนี้ผมขายผมมีสองคันเลย
อ๋อนั่นแหละ
ใช่หรอมีสองคันเลยหรอ
ละ ล้านหกได้ปะล้านหกเถอะแบ่งให้หน่อย
ใช่ครับ หนึ่งหกแปดครับผม
โอ้โห
หนึ่งหกแปดนั่นมันชื่อแก๊งมันไม่ค่อยสวยเปลี่ยนได้ปะ
นี่ลดเต็มที่แล้วเนี่ย เอานะ
นะนะนะ โอเคปะเสีย
พี่พี่ผมเขาจะหาเงินขึ้นมีดไงเขาขาดหนึ่งจุดเจ็ดมันจะขึ้นได้พอดีอ่ะประเด็นอ่ะ
โอ้โหหาเงินขึ้นมีดผมเนี่ยต้องไปเริ่มศูนย์แต่ศูนย์ใหม่เนี่ย
ไม่น่าสูตรอะ
โคตรขี้โม้
เอาจริงๆจริงๆผมติดหนี้
เออ
เสียโอ้โห
สภาสิบเอ็ดล้านคุณจะรู้อะไร
เสียไม่ได้นี่รวยสุดแล้วในบรรดาแก๊ง
ถูกปะ โอ้ไม่ใช่
ไ
tier สองอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่แหละ
ปผมเพิ่งมายังไม่มีอะไรกันเลยครับ
โอ้โห
ได้ไหมเสียถ้าได้รอบหน้าผมจะไม่ลืมเลยครั้งเนี้ยจริงๆเงินแค่แบบห้าหมื่นเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอของรถอะไรเนี่ยเอ้ยรถได้ไหมสักหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยได้เลยครับอย่างงี้
ให้พี่ผมเธอ ฮะ
นี่ผมลดได้แล้วจากหนึ่งเจ็ดเหลือหนึ่งหกแปดไง
โอ้นะ
ใช่
อันนี้ หนึ่งหกท้วนแล้วกันเนาะเพราะรถรถมาก็ปี
หนึ่งหกอันหนึ่งหนึ่งหกห้าเอาเอาเอาหนึ่งหกห้าสุดๆเลยเอา
โอ
อ่าคนละครึ่ง
สุดแล้วเนี่ย
โอเคโอเคห้า
ทางหนึ่งหกห้า
วันละครึ่งทางห้า
พันเองพี่ชาย
ห้า
หมื่นไม่ใช่
อ๋อ
หมื่น
ห้าพันห้าพัน
นั่นแหละแค่ห้าหมื่นเอง
มันไม่แค่หรอกครับห้าหมื่นอะ
ไม่แล้วทำไมห้าหมื่นพี่ให้ไม่ได้อ่ะ
เอาพี่ผมก็
มันแค่ห้าหมื่นเอง
มันมีล้านหกอะพี่ชายเออช่วยผมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เอางี้ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่ชายครั้งนี้เลยที่ขาย
โถ
โอ้ยผมไม่ผมผมไม่
คันนี้ให้ ได้ไหมพี่ชาย
<laughs> ผมขายของไม่มีบุญคุณหรอกครับ
ไม่ได
โอ้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วพี่ชายได้ไหมให้น้องมันแบบเออได้ฟาร์มไปต่อเผื่อวันในวันหนึ่งเรามาเจอกันอีกอ่ะมันแค่เรื่องรถเรื่องเรื่องรถมันเรื่องนิดเดียวครับพี่จริง
้
ใช่เรื่องเราเรื่องนี้แต่เรื่องเงินเนี่ยมัน
ๆน้ำใจไงพี่ชายนะโอเคโอเคไหมล้านหกนะนะครับพี่
มันขาดเงินอะ แล้วหกห้าของเราให้ได้เท่านี้ครับ
อ่ะ อ่ะหกสามได้ไหมเสี่ยหกสาม
โอ้โหอย่าอย่าต่อเลยครับมันมันมันสุดแล้วครับเนี่ย
ขอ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 แรงจริงขอขอขอจริงครับเสี่ยของจริงครับ
นี่ผมสาเก็บไว้ให้เพราะมีคนทักมาจะเอาหนึ่งหนึ่งหกแปดเนี่ย
โอ้โหจริงๆครับเสี่ยนะโอ้ใจดีมากเลยครับจริงๆครับเสี่ย
นี่ผม ดูข้อความไว้ละ
โอ้เสี่ยไม่เอาเสี่ยโอ้นะนะครับเสี่ยแค่สองหมื่นเองลดให้เด็กมันหน่อยนะเสี่ยนะ
ผมไม่ไม่น่าเด็กอ่ะ
ผมจะไปบอก โอ้นะครับเสี่ยฮะแค่สองหมื่นเองนะครับ
ไม่นี่ผมลดให้สุดๆแล้วครับเนี่ย
หนึ่งหกสามนะเสี่ยจริงๆ
หนึ่ง หนึ่งหกห้าครับ
จริงๆครับเสี่ยขอขออีกนิดเดียว
ได้ไหมพี่สามได้ไหมหนึ่งหกสามได้ไหมพี่พี่ชาย
เออ
หนึ่งหกห้าครับสองหมื่นเองที่ผมลดมาเยอะเนี่ยเออ
รู้นะครับเสี่ยโอ้ลด
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันร้านร้านไอ้นี่เลยร้าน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 โอนรถไปเสียไป
ได้เดี๋ยวเอาตำรวจไปกลางนะ
โอเคครับ
อ่ะได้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 
โอเคครับ
สกิปไป
อ่ะ
ได้พี่
ต่อปะ นี่นี่
ไอ้เฮียเนี่ยมึงบอกเขาขายหนึ่งหกห้าตอนแรก
ไม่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 หนึ่งหกแปดมันหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดไม่ถึงถึงนู่นมึงต่อต่ออะไรเงี้ย แบบว่ากำตังแล้วต่ออะ ตังอยู่ในมือแล้วต่อต่อราคาต่อเลย กำตังอยู่ในมือเลยรอบหน้า
เออ โอ้ถ้าเป็นพี่พี่เปาต่อครับได้ครับพี่เปาได้ครับไอ้พวกเฮียนั่นก็หวังสปอนเซอร์ให้พี่เปาสปอนเซอร์เดี๋ยวรอบหน้ากูเอาชื่อพี่เปาขอโทษนะครับที่แอบอ้างเอาพี่เปาไปด้วยเลย พี่เปาต่อให้หน่อยพี่ ยังไงก็เกรงใจอยู่แล้วนั่นแหละ พี่เปาต่อให้หน่อยพี่ล้านหกทวนอ๋อได้ครับพี่เปาไอ้ตอนล่ะโอ้ไม่ได้น้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ซื้อมาแพงขนาดนี้ ถ้าเป็นพี่เปาน้องชายร้อยพี่หน่อยโอ้ได้ครับพี่ได้เลยครับพี่เปาได้เลยครับพี่ กูถีบสองตีน
สภาพที่นี่ประเทศไทยวะเนี่ย
พี่เปาบอกกูอีกแล้ว เสียตอดพันล้านไม่ถึงหรอกครับวันละห้าหมื่นเอง เนี่ยกูยอมขับรถกระป๋องกระแป๋งโมทรงมอไซค์ก็ได้นะเว้ย <coughs> ตามจริงอ่ะกูไม่น่าขึ้นปืนเลยว่ะน่าจะซื้อสภามาสิบเอ็มมาปล่อยรถเช่าอย่างเงี้ยเนาะกันเนาะ
อืม มีคนมีคนจะเช่าไหมอ่ะเพื่อนกูไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยมันทักทักมาถามแบบกูบอกห้าห้าสิบเคทับวันมันหายกันไปหมดเลยแหละ เดี๋ยวคนจะลดให้มันสี่สิบ
เขาบอกว่ามีห้าร้อยโลสองคันแลกกับ ซี แปด ไหมคะแต่งเต็มบอกโจร คืออะไรวะ คือเขาถามเราเขามีห้าร้อยโลหรือว่าเขามี ซี แปด อย่างเงี้ย
มีห้าร้อยโลสองคันได้กับสี่แปดไหมคะ มันมึงมึงมึงอ่านใหม่ดิอ่านให้กูฟังใหม่ดิ
มีห้าร้อยโลสองคันแลกกับ ซี แปด ไหมคะแต่งเต็มบวกจูน
มันบอกว่ามันมีห้าร้อยโลสองคันแลกกับสี่แปด
ไหมคะแต่ง
ได้ไหม
อืม
อืม หรือว่ามันบอกว่าเรามีห้าร้อยโลไหม
มี ซี แปด ค่ะหาแลกร้อยโลสองห้าร้อยโลสองคันอ๋อไม่ไม่ไม่แลกครับ
ไม่ไม่ไม่แลกครับไม่แลกไม่แลกไม่แลก
เออมึงมึงไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้ก็ได้ครับมันมันก็พอเป็นไร
พี่ชายพี่ชายซื้อซื้อบัตรโอนมายังครับ
เอา
อ้าวไม่ได้ออกหรอครับเนี่ย
พี่ชายออกให้หน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
โอ้
สี่พันล่ะ
ตั้งขึ้นตั้งร่อง
ได้ไหม
เออ
อ่ะยืนรอบนึงยืนรอบนึงขอยืนรอบนึง
อ่าโอเค อ่าอ่าอ่าต่อต่อคุยราคาเลยยังไง
หนึ่งหกห้าครับหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
หกห้า
หกห้าไง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสามไงพี่
หนึ่งหกห้าครับผม
หนึ่งหกห้านี่ผมออกออกค่าบัตรโอนด้วยนะ
โอ้พี่ โอ้พี่ชายโอ้โหพี่ก็แต่งตัวอินเตอร์โอ้โหแบบรองเท้ากุชชี่เสื้อไงโฮยเอ็ม
โอ้ ใครใครกุชชี่นี่นี่ดูดูรองเท้า
หนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้าเดี๋ยวมา
Hermès นะนี่อันนี้นี่
ไอ้ไอ้นี่ไทยเทวินครับพี่เทวิน
โอ้โหนี่เขาผมรองเท้าลงเกลือนะรองเท้า
โอเคเนาะพี่เนาะ หนึ่งหกสามนะพี่เนาะ
หนึ่งหกหนึ่งหกห้าครับหนึ่งผมลดมาให้ห้าหมื่นแล้วนะ
โอ้ พี่ชายโอ้จริงผมไม่ได้อะไรเลยนี่
ผมได้อะไรอ่ะ <laughs> ผมต้องขายด้วยนี่
เออนะพี่น้องพี่ชายเนาะเนาะเนาะ
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ สองหมื่นนี่ผมตกปลาสองชั่วโมงเลยนะ <laughs> คือคือเมืองเนี้ยครับมันเงินมันหายากอ่ะช่วงนี้โจรมันเยอะด้วยผม
เอางี้หนึ่งหกสี่ได้ไหมพี่ผมขอหมื่นหนึ่งได้ป่ะพี่
โดนโดนปล้นรัวๆเลยอ่ะ
ผมขอหมื่นหนึ่งได้ไหมพี่หนึ่งหกสี่ได้ไหมพี่
แต่แต่ว่าถ้าหนึ่งหกสี่คุณต้องออกค่าบัตรนะเอาปะ
อ่ะ
งั้นสรุปเป็นหนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่หก
ได้ หนึ่งหกสี่ครับหนึ่งหกสี่มามามา
โอเค
ผมกดตังค์กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้อีกแล้วไอ้เหี้ยต้องโยนลูกค้าให้ก๊อตอีกไอ้เหี้ยเอ้ยห้าร้อยโลกูไม่มี
กี่คนกันนะครับ
กูยืมพี่เปาก่อนเลยแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อตได้ลูกค้า
พี่บ่าวไม่ต้องซื้อแล้วค่าบัตรเดี๋ยวเขาซื้อเอง เปล่าพี่ได้ยินปะเนี่ย
ฮัลโหลพี่เปา
ฮัลโหลฮัลโหล
มันมัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เปายืมเช่าห้าร้อยโลหน่อยดิสองหมื่นห้าเดี๋ยวผมจะไปปล่อยต่อสี่หมื่น
ยังไงนะยังไงนะ
มีห้าร้อยโลให้เช่าไหมมีลูกค้าทักมาเนี่ยพี่
แล้วกูมีไหมล่ะห้าร้อยโลให้มึงเนี่ย
อ่ะมีอยู่กับโอยะไงเดี๋ยวทวงทั้งถาม
แล้วโอยะมันฟาร์มอยู่ตรงสระเอ้าโอเคโอเค
เอาเอาไงโอเคพี่เอาไง
มัน
ไอ้ก๊อดเกซาอูแม่งแย่งความคิดพี่ชายกูอุส่าห์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลองคุยกับมันให้แป๊บนึงนะ
หรือว่าหรือว่าจะให้มันฟาร์มก่อนเอาลูกค้าคนนี้ให้ก๊อตไอ้ก๊อตมันไปซื้อห้าร้อยโลเข้ามาล้านหกเนี่ย
นานนานทีที่กูมีสมอง
มันไป search มาก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะคุยกับโอยะก่อน
อ่าโอเคครับพี่โอเคครับ
ยูทูบเบอร์คนไหนจะไปถ่ายคลิปร้านแม่หม่ม เอาแมมไปเยอะเยอะนะครับ เพราะเส้นเหนียวเขี้ยวเมมเต็ม
เขาว่า
นะพี่เนาะ
พ่อมึงอ่ะแม่มึงอ่ะ
เออว่ะ
ลุยกะลี
เอาโอเคได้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 
ลุยกะลี
นู่นนู่นรถคุณอยู่นู่นข้างหลังนู่นโคเมตไอ้ นู่นโคเมตอยู่นู่น ไอ้สายซิ่งบนเขานี่ฮะนี่ สายลุยเขาดิ
คันนี้ใช้จนคุ้มแล้วเนาะดูสภาพปีก็เก่าอะไรก็เก่า
<laughs> แมวนะ
<laughs> ไม่มันล้างได้โอ้โหคุณ
มีสนงสนิมด้วยเนี่ยจริงเนี่ย
มันล้างได้ครับ
เนี่ยมีรอยตีนด้วยเนี่ยยังไม่ได้ขัดไม่ได้เลยเลยเนี่ย
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมฉีดโค้กให้เลยเอาเอาโค้กข้นดิ
โอเค
โอ้
โค้กขัดสนิมให้ดิ
เนี่ยผมอุตส่าห์หาลูกค้าให้พี่เลยเนี่ยพอจะมีสักหมื่นไหมพี่ลูกค้าหา
ถูกถูก ถูก
โอ้สภาพ
ให้
โอ้โห
ห้าห้าเก้าแปดครับพี่ห้าเก้าแปด
คือคือจากหนึ่งหกแปดเหลือเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งหกสี่หนึ่ง
ห้าห้าร้อยโลผมนี่
อ่าให้ให้สักห้าพันได้ไหมนิดนึงนี่ให้น้อง
สี่
ต่อเป็นปลาทูแม่กลองเลย
นี่หน่อย ไอ้นั่นเงินมันไม่ใช่เกี่ยวกับผมสักห้าพันนะพี่ให้ผมี่
ใช่ น ระดับหัวหน้าแก๊ง
ฮะ โอ้ห้าเก้าแปดครับเสียโอ้โหให้ให้ให้เด็กมันได้เดินหน่อย
ถูก โอ้โหหัวหน้าแก๊งก็เสียไม่ได้จะมาโอ้โห
ใช่
นี่ห้าพันเองอ่ะห้าพันได้ไหมอ่ะ
เอาว่าเต็ม
คือคือตอนแรกอะคือว่าจะไปอยู่เสียไม่ได้แต่แต่รู้สึกแบบมัน อะไรแบบโดนต้องโดนอย่างนี้แน่ๆเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่มีไม่มีครับไม่มี
โดนแกล้งโดนแกล้งทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่ไหว
เมื่อกี้ถ้าขายได้หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดผมจะให้คุณหมื่นหนึ่งนะ แต่มัน
เออว่ะ
ใช่
ขายได้หนึ่งจุดหกไง
ผมผมก็ไม่รู้กับมันนะดีขอขอขอสักสามพันก็ได้ครับเสียห้าเก้าแปดนะถือว่าค่าพารถน้อง
หนึ่งจุดหกสี่ไง
ไม่เหลือกูไม่เหลือ
นะนะนะเสียใครก็ได้คนนึง
ต้มเนื้อไปเรื่อยแล้ว
นี่ไง
โอเคโอ้ดูอ่ะ อู้ น้ำจงน้ำใจสามพัน
เลขอะไรครับ
เออเจ็ดแปดหกครับ
อ่าโอเคหนึ่งหกสี่นะ
หนึ่งหกสี่อาร์ใช่
เจ็ดแปด อ่านี่
เอาเงินให้ตำรวจเลยครับเงินเงินให้ตำรวจเลย
เอาของให้กูเลยเอาให้ตำรวจดีกว่าตำรวจก่อนเลยครับ
อ่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
ถ้าถ้าถ้าตำรวจอยู่ตรงนี้ครับ
พี่ชายให้ผมสักสามพันได้ไหมพี่
ให้มาสักสามพันได้ไหมมันแบบมันอุตส่าห์แบบต่อให้ผมอะพี่
ไม่คุณต้องให้ดิถ้างั้น <laughs> เขาต่อให้คุณคุณต้องให้เขาดิ
ก็ ก็
เจอกันครับเจอกันครับ
โอ้โหเกี่ยวอะไรพวกผมนี่
ก็แบบว่าให้มันไปพาวรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ได้ไหมครับพี่ชายได้ไหมครับ
พี่ได้ไหมล่ะ ถือว่าผมไม่มี
โอ้ยไม่
พี่ชายผม
ผมไม่มีตังค์แล้วพี่พี่
เหลืออะไรนี้
โหสาม
ชาย
โอ้โห
พันเองพี่ชาย
ได้
คุณ
เอ้ยเอ้ย
ไหมอ่ะ
ขับขับซีแปดนะผมยังขับโค
คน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 เอากระเป๋าอะไรอ่ะ
ไออันนี้อันนี้อันอันอันนี้แบบรถใครไม่รู้ผมไปขโมย
เมกสามอยู่เลย
วาสนาหมาน้อย
มา
ได้ไหมพี่วาสนาหมาน้อยครับรู้จักไหม
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋า
โอ้โห
เอา
อะไรครับ
พวกพวก
โอ้ยขอบคุณ
อ่า
ผมก็
ครับเสี่ยห้าเก้าแปดครับ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ห้าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะโอน
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งสี่
รถจะโอนรถ
อ๋อ
ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ห้าครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ห้า
ใช่ครับหนึ่งหนึ่งสี่ห้า
เฮ้ยโอ้ยชิบหาย ลืมข้าวอยู่ในรถ
อ๋อไม่
อ๋อ
แต่แถมแถมให้แล้วกันข้าว
เป็นไรพี่
โอเค
สี่จานห้าจาน
ห้าห้าห้าเก้าแปดครับพี่ชายผม
ยังไงผมแถมข้าวไว้แล้วสี่ห้าจาน
ผมไม่เกี่ยวกันกับผมเลยพี่ผมจะไปพาวรถพี่
ถูก พี่เอาเงินที่ตำรวจเลย
เอาหน้าอยู่ด้วยกันใช้ด้วยกันน่า
โอ้ดูกูดูคนออกแล้วแม่งโคตรมีน้ำใจโอเค
พี่
ขอเราออกกันนะ
โคตรมีน้ำใจแค่สามพันกันเนี่ยขายรถได้เป็นล้าน
เจอกัน
สามพันแม่งยังไม่ให้เลย
เอ่อคุณคุณตำรวจครับพาผมไปดูในพาวหน่อยครับว่าเข้าไหม
ไปเลยไว้ใจได้อยู่แล้ว
ถูก
เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไม่โกงเลยครับ
ใช่ครับผมเอ็ม
อ่าโอเคครับ
ซี
อ่าห้าห้าเก้าแปดครับคุณเอ็มซี
โอ้โหเอ็มซีเอ็ม
เดี๋ยวผมเก็บเงินก่อนตำรวจรอไปเก็บเงินก่อน
ซีขายยาไม่ได้นะมันจนมากนะฮะ เอ็ม ซี อ่ะ
โอ้
มาเก็บเงินด้วยครับ
กูดูกูดูกูกูดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ย
อ่าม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 า ตอนตอนครับครับเอาเอาซีแปด
แม่งรับหลังกูทุกตัวไอ้เหี้ย งุนงิดไปหาเอาเองเถอะไอ้เหี้ย ไปแลแล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรเลย